สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาฟังเสียงกีตาร์ยี่ห้อ ใหม่นะครับ ตัวนี้ Sin hohg นะครับผม Sin hohg ผมนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ Sin hohg นะครับผมตัวนี้ทรง dreadnought นะครับผมไซส์ 41 นิ้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมี pickguard สีดำให้ไม้หน้า จะเป็น laminate spruce นะครับผม ซาวโฮมีลายสวยงามนะครับผม ขอบสีดำนะครับผม back and side ก็ เป็นสีดำนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับ ภาคไฟฟ้านะครับโปร่งไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ มี tuner ในตัวนะครับผม ปรับได้ทั้งเสียงเบส middle 2 middle นะครับผม treble 1ตัว แล้วก็มี presence boost 1ตัวนะครับผมมี volume นะครับผมมี tuner ในตัวนะครับผมปรับเป็น chromatic ก็ได้ หรือจะปรับเป็นตัวโน้ตก็ได้นะครับผมตัวนี้นะครับ inlay นะครับเป็นจุดตรงกลางนะครับผมสวยงาม ลูกบิดก็เป็นทรง สมัยใหม่นะครับผม นะครับ มามีที่ห้อยสายสะพายแล้วเรียบร้อยนะครับผม จะเล่นให้ฟังนะครับผมตรงนี้ลองฟังเสียงเปล่าๆดูก่อนนะครับ นี่ก็พอฟังแบบไฟฟ้า เสียงใสมากนะครับผมตัวนี้ สามารถเล่นออกงานได้เลยนะครับผมตัวนี้ นะครับ กับโปร่งไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ Sin hohg นะครับผม เสียงใสชัดเจนนะครับผมสามารถเล่นออกงานได้เลยนะครับสำหรับกีตาร์โปร่งไฟฟ้าตัวนี้ นี่นะครับผมท่านใดที่ สนใจนะครับผมก็อย่าลืมมาติดต่อได้ที่ Music Smile นะครับผมมีทั้งโปร่งธรรมดาโปร่งไฟฟ้าหรือว่าจะเป็น สี spruce สีดำสีด้านสีหลักมากมายนะครับสี sunburst มากมายหลายสีนะครับให้ท่านได้เลือก ดูนะครับผมก็ติดต่อได้ที่ Music Smile นะครับ